นี่เป็นมาตรการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวางกรอบเข้าไว้ ต้องมีผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปสองชั้นรับผิดชอบ เรื่องนี้ ก็ต้องมีคนรับผิดชอบอีกเช่นกัน ผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ ผมชื่นชม ผมตอนนี้ก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่ง ผมก็ต้องระแวง ระแวงไอ้ไอ้คน บ้ายาด้วยระแวงพวกจิตเภทด้วย นี่จะต้องให้กูมาระแวงตำรวจอีกเหรอพอเห็นตำรวจเราก็สบายใจ มอบตัว มอบตัว เขาจำได้อะ ไม่มอบตัวเขาก็วิสามัญนะมั้ง มันอันตรายครับคือไปจับกุมคนร้ายที่ มันมีอาวุธอยู่ในมือแล้วก็ จิตมันไม่ปกติเนี่ย ถ้ามันมีมีดมีไม้เนี่ยตำรวจเขายังใช้ไม้ค้ำไป ตายแล้ว มันต้องตรวจสภาพจิตนะ มันต้องตรวจสภาพจิตกันแล้ว นะครับ แม่จริงๆเลยก็เสียใจเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ้าวคราวนี้ท่านถามมา เรื่อง อ่าคุณหนุ่ม โหนกระแสนะครับ ไปแจ้งความดำเนินคดี ขบวนการ เชื่อมจิตนะครับ ก็ปรากฏว่า เขาก็ จะเข้าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนนะครับเพราะไป ก็ด่ากันออกสื่อออนไลน์เนี่ยฮะ คุณหนุ่มก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับ ตอนนี้วันที่เขานัดเนี่ยมันอาจจะนัดเช่นพรุ่งนี้นัดเที่ยง แต่เขาอยากจะหลบนักข่าวมั้งครับ อยากจะหลบนักข่าว แล้วไปก่อนเวลา แต่ผู้ต้องหาเนี่ย ระดับตำรวจเนี่ยถ้ามีใครไปแจ้งความแล้วตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย จะอยู่ในชั้นเป็นผู้ต้องหา นะครับ เช่น ผมไปแจ้งความดำเนินคดีคุณอนุชิตพอพนักงานสอบสวนเรียกคุณอนุชิตไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย จะเรียกว่าผู้ต้องหา นะครับ ผู้ถูกกล่าวหาผู้ผู้ถูกกล่าวหานะครับ แต่ว่ามันมีความละเอียดอ่อนตรงตรงนี้นิดหนึ่งนะตำรวจทองหล่อเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ย เนื่องจาก ผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ย เป็นเด็ก คือน้องไนท์เนี่ย พอเด็กปุ๊บเนี่ย โอ้โหลำบาก กฎหมายมันบังคับเข้าไว้ครับ ถ้าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยแก่ๆอายุเยอะแล้วเนี่ยยังต้องปิดบังใบหน้าเขาเลย เพราะกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ย เขาเป็นระบบกล่าวหาเขาให้ถือว่าผู้ ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสินถึงที่สุดว่าเขากระทำความผิด ถึงจะ เปิดเผยได้ บางครั้งเรายังหงุดหงิดเลยครับ เฮ้ยผู้ต้องหานี่มันไปก่อเหตุ ชั่วร้ายตำรวจจะไป เอาหมวกคลุมหน้ามันใส่แมสทำไมเราก็อยากนะเห็นหน้าคนชั่ว แต่ถ้าตำรวจไปเปิดหน้า ไอ้ตำรวจนั่นจะโดนฟ้องครับ ไอ้ตำรวจมันก็เซฟตัวเองครับ แต่ที่จริงมันก็มีชั้นเชิงฮะ แกล้ง ช่วงระหว่างพาเดินไปห้องนั้นห้องนี้นะ สื่อมวลชนก็อาจจะแอบทำข่าวได้แต่ตรงเนี้ยไอ้น้องไนท์เนี่ย มันสำคัญตรง เด็ก พอเด็กนั่งอยู่ห้องข้างล่างปกติเวลาเป็นผู้ต้องหามันต้องพิมพ์มือถ่ายรูปทำประวัตินะครับ พอพิมพ์มือถ่ายรูปทำประวัติเนี่ย ไอ้นี่มันดันเป็นเด็กนะ พนักงานสอบสวนก็กลัวว่าถ้าขึ้นไปห้องโน้นเดี๋ยว นักข่าวดักถ่าย ก็เลยให้เจ้าหน้าที่พิมพ์มือน่ะ มาพิมพ์ในห้องอีกห้องหนึ่ง ทางอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มคุณหนุ่มก็ไม่พอใจไม่พอใจครับ เพราะว่า ผู้ต้องหาทุกคนมันต้องไปพิมพ์มือที่ห้องพิมพ์มือถ่ายรูปทำประวัติ แต่ว่า ระเบียบมันไม่ได้ออกหรือกฎหมายไม่ได้ออกบังคับไว้แล้วครับว่าต้องไปพิมพ์มือที่ห้องนั้นห้องนี้นะฮะจะไปพิมพ์ที่ห้องไหนก็ได้นะครับ คุณหนุ่มก็ จะเข้าไป เข้าห้องน้ำ ไอ้น้องที่ทำหน้าที่ตรงนั้นมันก็ ตื้อๆนะฮะใช้คำว่าตื้อๆคือแทนที่จะบอก เขารู้อยู่แล้วว่าหนุ่มกรรชัยดังจะตาย แล้วก็เป็นคู่กรณีแล้วเขาเป็นผู้เสียหาย ก็น่าจะชี้แจงเขาตรงๆว่า คุณหนุ่มครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งก็ได้ครับหรือไม่งั้นไปเข้าที่ห้องทำงานผมก็ได้ครับ ถ้าเข้าไปตรงชั้นนี้ มันจะเกิดการ โต้เถียงคารมกันทะเลาะวิวาทกัน เดี๋ยวผมจะบกพร่องไปด้วยเออถ้าชี้แจงอย่างนี้มันก็จบแล้ว นะครับ มันก็จบแล้วเพราะคุณหนุ่มก็โกรธครับเพราะว่าทนายอีกฝ่ายหนึ่ง ไปพูด แขวะกันไปแขวะกันมาอย่างเงี้ยนะครับ ชี้แจงไม่เป็นเด็กมันชี้แจงไม่เป็นมันก็บอกเป็นหน้าที่ผมเป็นอำนาจผมผมไม่ให้เข้าครับอะไรครับปะโถ อันอ้อยตาลหวานลิ้นไม่สิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ก็ชี้แจงไปถ้าเป็นผมเอาคุณหนุ่มไปเข้าห้องผมเลย นะครับ คุณหนุ่มอ้างว่าจะไปเข้าห้องน้ำนะครับที่จริงใจก็คงไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ใจก็อยากจะไปดูหน้าไอ้ไอ้ทนายฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตำรวจก็มีเจตนาแค่ไม่อยากให้เกิดการกระทบกระทั่งกัน มันไม่มีเชิงนะเด็กอ่ะ ตัวท่านผู้กำกับสน.ทองหล่อก็ไปเข้าเวรไปเข้าเวร ไปเข้าเวรที่อื่นนะครับ มันก็ ต้องว่าท่านผู้กำกับด้วยนะมึงใช้คนไม่ถูกงานน่ะ มันต้องใช้คนที่ถูกงานนะครับ ใช้คนให้มัน แต่ว่ามันหน้างานมันไง ถ้ามันเป็นรองผู้กำกับฝ่ายปราบปรามหรือเป็นสปเนี่ย มันก็ต้องมาทำหน้าที่ตรงนั้น และผู้กำกับเนี่ยมันเลือกคนไม่ได้ เขา ระดับทองหล่อนี่ถือว่าสังคมตำรวจเขาถือว่าเป็นโรงพักเกรดที่ดีที่สุดของ นครบาลนะครับ ใครจะมาเป็นผู้กำกับเนี่ย ใครจะมาเป็นรองผู้กำกับหรือจะมาเป็นสวปเนี่ยต้องเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับสน.ทองหล่อเนี่ย นะครับ แต่ว่าเด็กมันพูดไม่เป็นมันซื่อบื้อไปหน่อยอ่ะพูดภาษาผมเป็นภาษาพ่อภาษาลุงแล้วก็ แม่มึงซื่อบื้อ นะครับมึงซื่อบื้อไปหน่อยไอ้ตูดหมึก ถ้าผมด่าก็จะด่าไอ้ตูดหมึก นะครับ ถ้ามันบอกคุณหนุ่มครับเดี๋ยวจะเกิดการปะทะกันครับ เดี๋ยวจะเกิดการโต้เถียงกันแล้วก็ผมก็จะบกพร่องไปด้วยคุณหนุ่มไปเข้าที่ ชั้น ชั้นหนึ่งได้ไหมครับหรือไม่อย่างนั้นไปเข้าห้องท่านผู้กำกับเลยครับมีห้องลับสำหรับคุณหนุ่ม วี ไอ พี เลยครับแม่แค่นั้นเนอะ คุณหนุ่มดังระดับนี้แล้ว นะครับ <laughs> โอ้ยพอผู้การรู้ก็ อยากจะเตะตูดไอ้ ไอ้น้องคนนั้นเหลือเกิน นะครับ ต้องเตะตูดแล้วไอ้ตูดหมึก มึง หาเรื่อง หาเรื่องมาให้กูอีกแล้ว นะครับ ตำรวจมันต้องพริ้วหน่อย ดำรงความเป็นธรรมให้ได้นะครับ